น่าจะเป็นคำถามที่ใครหลายๆคน ได้ถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว สำหรับ ผู้ประกันตนที่เสียชีวิต ญาติจะได้รับเงินจากสำนักงานประกันสังคมอะไรบ้าง ขอแบ่งแยกเป็น2ประเด็นดังต่อไปนี้ ประเด็นที่1สำหรับผู้ประกันตน ที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และเป็นผู้ประกันตนมาตรา 38 ซึ่งลาออกจากงานแล้วยังใช้สิทธิประโยชน์ประกันสังคมได้อีก 6 เดือน หากผู้ประกันตน เสียชีวิตลง เงินจากสำนักงานประกันสังคม ก็จะให้กับทายาท โดยแบ่งเป็น3ประเภทด้วยกัน ประเภทที่1ได้แก่เงินเหมาจ่ายค่าทำศพ 50,000 บาท ประเภทที่2ได้แก่เงินสงเคราะห์การตาย หากส่งเงินสมทบเกิน3ปีแต่ไม่ถึง10ปีจะได้จำนวน2เท่าของเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาท และหากส่งเงินสมทบเกิน10ปีหรือเกิน120งวดขึ้นไป ก็จะได้รับเงินสงเคราะห์การตายเป็น6เดือน ไม่เกินฐานเงินเดือน 15,000 บาทสูงสุด 90,000 บาท และเงินประเภทที่3ก็ได้แก่เงินชราภาพที่ผู้ประกันตน สะสมมาตั้งแต่ปี 41 เดือนธันวาคมเป็นต้นมา และ3ส่วนนี้ใครจะได้รับเงินจากผู้ประกันตนที่เสียชีวิต แน่นอนครับทายาทสายตรงได้แก่พ่อแม่ลูกสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย จะได้รับเงินทั้ง3ส่วนนี้ไป ประเด็นที่2สำหรับผู้ประกันตน ที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้วที่ลาออกจากงานเกิน6เดือนไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 38 หากเสียชีวิตลง ทายาทยังจะได้รับเงิน นะครับซึ่งทายาทจะได้รับเงินชราภาพเท่านั้นเงิน ในกรณีค่าทำศพเหมาจ่าย 50,000 บาทจะไม่ได้รับ เงินสงเคราะห์การตายก็จะไม่ได้รับเพราะว่า ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้ว ซึ่งหลายท่านหลายคนนะครับไม่ทราบเรื่องนี้ ทำให้ผู้ประกันตนที่เสียชีวิตลงนะครับเงินประกันสังคม จะยังอยู่ในกองทุนประกันสังคม หากทายาททราบแล้วก็สามารถไปขอรับเงินชราภาพคืนได้ที่สำนักงานประกันสังคมนะครับถึงแม้ว่าจะเกินเลย2ปีไปแล้วก็ตาม ทางสำนักงานประกันสังคมเขาอนุโลม ให้ทายาทไปรับเงินกรณีชราภาพ และจะได้รับเงินเป็นก้อนเท่านั้น หลายคนไม่ทราบนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์ หากท่านคิดว่าน่าเป็นประโยชน์แล้วนะครับท่านอย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้แล้วท่านจะได้รับชมคลิป ต่อๆไป สวัสดีครับ